สวัสดีครับ กันดั้มมาอาบน้ำครับ กันดั้มมาอาบน้ำครับผม อากาศดีครับผม สวัสดีครับทุกคน พาหมามาอาบน้ำมีของมาส่งเดี๋ยวขึ้นไปดูว่ามีอะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพากันดั้มอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมไป เดี๋ยวมารับ เอา เมื่อกี้นี้เอากันดั้มไปอาบน้ำนะนี่ให้ดูโชว์ว้าวเสร็จแล้ว Iron Spider นะโหเท่มากเลยนะ เดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันนะอันนี้เป็นของ Eastern Model นะครับผมนะนี่ประกอบมันมีหัวมาให้ด้วยนะมีใยเยื่อใยนะแล้วมี stand มาให้เดี๋ยวรอดูนะนี่จับจ้าไปเลยจับจ้าไปเลยนะ Iron Spider นะ เดี๋ยวมีของมาส่งเว้ยก็ไม่รู้อะไรเป็นของซีออนพาโมเขาส่งมาให้เฮียแต่เฮียยังไม่ได้ เอาให้ทุกคนได้ดูเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอนั่งทำงานสักประมาณ3ชาติ <laughs> ไม่ใช่อีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะก็นี่ เดี๋ยวลองดูว่าเขาส่งอะไรมาให้ทดลองส่งอะไรมาให้ดูส่งอะไรมาให้เผื่อจะเป็น วิธีหรืออะไรก็แล้วแต่คือเฮียยังไม่รู้เลยว่าข้างในมันคืออะไรเดี๋ยวขอทำงานแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาว่ากันจ้ะแป๊บเดียวนะ
2 hours later.
อ่ะหวัสดี ทำงานและเรียบร้อยนี่อ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูว่ามันคืออะไรนะ เฮียก็ยังไม่รู้เลยแต่เขาบอกว่าเขาจะส่งของมาให้ทดลองใช้ดู นะ อันแรก Hand Spray เดี๋ยวนี้ซีออนพาโมทำสเปรย์ฉีดมือแก้โควิดแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนแรกเฮีย ก็ไม่รู้นะ เขียนว่า hand spray คงรู้เลยตอนแรกนึกว่าแบบเอาไว้ทำกับสีทำไว้กับอะไรนะลองดูเอ้า อ๋อวันนี้เฮียดึง นี่อย่างงี้ เอ้ยมีความชุ่มชื้นรู้ได้เลยเพราะมันหนืบๆนะ แต่กลิ่นเหมือนเมนทอสเลยนะนี่สเปรย์ ซีออนพาโมเขาอาจจะทำแจกลูกค้าก็ได้อ้าวมี2อันอ้าว sample ครับผม semi pro นะครับผม Brushwork นี่ ในแพ็คหนึ่งเนี่ยมี1 2 3 4 4อันนะนี่ เป็นพู่กันนะ point brush ก็คือเป็นอันจุด point brush shot นะก็คือว่าเป็นอันเล็กๆยาวอันเล็กๆสั้นแล้วก็ dry brush นะแล้วก็ shape brush นะอ๋อมีอยู่4แบบนี่เห็นไหมมีสั้นๆมียาวหน่อยนะ เอาไว้แต้มนะแล้วก็อันนี้ก็คือมันเป็นโค้งๆนะแล้วก็อันนี้เอาไว้ dry brush นะสำหรับทำ Weathering นะฮะ อันนี้เป็นสินค้า sample นะฮะ ก็คิดว่าอาจจะมีขายเร็วๆนี้นะ ของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัว แกะยากแกะเย็นซะเหลือเกินนะ อ้าว แกะ นี่ มันเป็นแบบนี้ พู่กันนะ เฮ้ย มันเป็นไม้เลยนะเนี่ย เนี่ยรู้สึกเลยว่าเป็นไม้ แต่มันคือ God Hand เลยนะ นี่ นะ แข็งๆนะ อันนี้ แข็งๆนะครับผม อันนี้เอาไว้ dry brush นะ ก็คือว่า นั่นแหละ เอาไว้ทำเป็นแปลงๆ อันนี้ เขาเรียกว่าเป็น shape นะ เป็น shape ที่มันเป็นแบบ โค้งๆนะ ก็ มีความรู้สึกว่าดูดีเลยอะ่ะ คือแบบ รู้ว่ามันแพงอะ่ะนะ และอันนี้ก็คือว่าไว้แต้มหัวสั้น นะ เห็นไหมหัวสั้นกับหัวยาวเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะ ก็มันจะมีบอกวิธีการใช้งานเนี่ยอยู่ข้างหลังเลย นี่ perfect for people นะ who just start painting plastic model เฮ้ย อะไรประมาณนี้ อ่ะ อีกอันหนึ่ง อันนี้เป็น God Hand เหมือนกันครับผม ตัวนี้ เป็นสินค้า sample นะฮะ ก็ ส่งมาเราก็ น่าจะได้ใช้จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้พวกทำ 2D cel shading พวกเนี้ย หรือว่าไปทำพวกเขาเรียกว่าอะไรนะ weathering แต้ม อะไรประมาณนี้ก็น่าจะดี นี่แกะอันนี้ not for sale นะจ๊ะ ห้ามขายแต่ทดลองได้อ่ะต่อไปอันนี้เป็นตะไบนะเขาจะเขียนว่า ตะไบเนี่ยมันมี2ด้านนะครับผม นี่แบบนี้เอาไว้ถูเอาไว้แต่งโมเดล ซึ่ง ถ้าเห็นเนี่ยตะไบเนี่ยอันนี้ละเอียดเลยนะ ฝั่งนี้จะเป็นหยาบๆเลยนะฮะ ลองดูดีกว่า แต่คือว่ามันเป็นด้ามไม้สวยงามเลยนะฮะ เดี๋ยวเฮีย ไปเอาหุ่นมาเพราะเฮียรอจะใช้อยู่ นี่ นะเฮียมีตัดหยาบไว้นะครับผม ขออนุญาต ทำให้ดูเลยนี่ขาโดมเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม มันมีด้านหยาบกับด้านละเอียดเฮียเอาด้านหยาบถูก่อนแล้วกัน ถูให้ดูเลยนี่ นะมันเห็นไหมเห็นไหม จริงๆแล้ววิธีการใช้มันอาจจะไม่ได้ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับผมนะเฮียก็ ถู นี่มันเริ่มเข้า กินเข้าไปนะฮะได้ใช้ด้านหยาบก่อน นี่มันเรียบเข้าหากันเฮียใช้ด้านละเอียดครับ นี่ละเอียดเสมอกันแล้วนะครับผมนะฮะเราก็อาจจะไปใช้ตัวขัดให้สีมันเท่ากันในพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวก ไอแผ่นฟองน้ำนะฮะ ก็ใช้ได้แต่คือจริงๆแล้วมันเอาไว้ใช้สำหรับการแต่งก่อนที่เราจะทำสีก็ได้นะครับผมแต่คือว่าตะไบของมันเนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ยมีความเป็นตะไบจริงๆอ่ะคือมันเป็นเนื้ออันนี้เป็นเนื้อโลหะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นด้านหยาบฝั่งหนึ่งก็เป็นด้านละเอียดอันนี้เป็นสินค้า sample นะครับผมอาจจะมีขายเร็วๆนี้นะครับผมก็ขอบคุณทางซีออนพาโมส่งมาให้ดูด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวลองดูก็วันนี้มี 1 สเปรย์นะอันนี้เขาส่งให้2ก็คือมีพู่กัน นะฮะ4ด้าม เป็น point แบบสั้นกับแบบยาวแล้วก็แบบ curve นะครับผมแล้วก็ dry brush นะฮะ4ตัวนะฮะแล้วก็นี่ครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะตะไบนะเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าใช้ยังไงอันนี้เฮียมาแนะนำคร่าวๆมาพูดถึงคร่าวๆว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้ที่ของมาส่งแต่เดี๋ยวจะเอาไปใช้ให้มันลึกซึ้งกว่านี้นะครับว่าข้อดีของมันเป็นยังไงแตกต่างกับของทั่วไปยังไงนะครับผมก็เลยเอามาให้ดูทุกคนได้ดูนะไป ขอบคุณซีออนพาโมนะครับผมที่ส่งมาให้นะครับผมเดี๋ยวเอามาทำประโยชน์ให้ทุกคนได้ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะแล้วก็โดมนี่น่าจะเสร็จแล้วล่ะนะฮะก็เดี๋ยวรอถ่าย insert ไปอีกหน่อยแล้วกันโอเคจ้ะขออนุญาตทำงานต่อนะครับวันนี้มีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งช่วงบ่ายๆนะครับช่วงเย็นๆนี่บ่ายแล้ว เจอกันจ้ะ
A few moments later.
นี่ไงแบทแมน นี่ไง ถังแบทแมน ถังแบทแมนอันนี้ขายไงจ๊ะ
เป็นหัวแบทแมน390ค่ะ
เป็น มันเป็น
ถ้าเป็นถัง300 บาทเป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นค่ะ
หัวก็ใส่ได้ใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอดูหน่อยได้ไหมตัวเอง อุ้ย อ๋อนี่เป็นแบบนี้มันมีสองแบบเนี่ย อันนี้เป็นถังอันนี้เป็นงี้ และข้างล่างนี่ไว้ทำอะไรวะ เอ๊บเท่ว่ะ โดนเอาแบบนี้อันหนึ่งครับผม นี่
ป๊อปคอร์นรสชาติอะไรคะ
อะไรก็ได้ครับ นี่ เปิดหัว ว้าว
12 seconds later.
นี่ เห็นมีคนโพสต์ก็เลยไปลองดูนะนี่ หัวแบทแมน มันทำดูเหมือนเป็นหนังเลยนะเห็นปะ เป็นหนังเย็บอะเนี่ยอย่างเงี้ยข้างในก็เปิดมาปึ๊บ เฮ้ป๊อปคอร์นนะมันมีสองแบบอย่างเมื่อกี้เนี้ย มันมีถัง เขาเรียกว่าอะไรสังกะสีอ่ะเป็นรูปแบทแมนนะอันนั้น300ถ้าเกิดคู่เนี้ย390แพงเหมือนกันนะ มันแถมโค้กมาให้อีกอันหนึ่งนะเป็น เนี่ยแบบนี้เนี่ยประมาณเนี้ยนะก็ลองดูก็เฮียก็ไม่รู้เลยก็ เป็นงานลิขสิทธิ์นะเนี่ยจะทำเป็นหนังเห็นปะ เป็นเย็บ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 คือแบบรู้สึกดีอ่ะ แต่ทำไมงงมากเลยคือแบบ ไม่ทำให้มันใหญ่หรือว่าใส่ได้แต่คืออย่างเงี้ยเหมือนเอาไปตั้งโชว์อะว่าเป็นหน้ากากแบทแมนอะไรประมาณนี้นะสำหรับคนที่ชอบหนังแบทแมนเข้าเหรอไม่แน่ใจนะก็ไปลองดูกันแล้วกันนะเมเจอร์นะคู่กันอย่างงี้นี่ ประมาณนี้มี2แบบนะก็คือเป็นถัง สังกะสีแบทแมนเอาไว้เก็บของกับหัวแบบนี้ให้เลือก2แบบนะก็ไปลองดูกันนะจ๊ะโอเค Vlog Daily วันนี้ไม่มีอะไรละไปดีกว่าบ๊ายบายเดี๋ยวไปรับหมาน้อย จากอาบน้ำแล้วก็ค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะครับผม Vlog Daily ว่าเฮียจะทำอะไรหรือหากให้รีวิวอะไรหรืออยากให้พาไปไหนก็บอกมาได้เลยนะครับผมก็พยายามไปทำให้ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่เบื่อกันนะครับผมขอบคุณที่ติดตามเจอกันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ